โอเคครับวันนี้ก็จะมาทำไฟในบ้านในศาลาตรงนี้นะครับศาลาก็เนื่องจากไฟฟ้าต่างๆก็จะ ชำรุดตามกาลเวลาแล้วก็ผมก็จะวันนี้จะมาเปลี่ยนท่อเดินสายไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไล่ระบบไฟใหม่เอาพัดลมออกเนื่องจากพัดลมนี้อาจจะเก่าแล้วเราก็จะเอาออกแล้วเปลี่ยนเป็นปลั๊กไว้เสียบแทนนะครับก็จะเดินระบบไฟใหม่ให้เรียบร้อยมีปลั๊กที่เสียบด้วยปลั๊กไฟเสียบด้วยแต่ปลั๊กไฟอาจจะไว้ด้านบนกันไฟอะไรเอาปลั๊กเลยเสียบลงมาก็ได้นะเพราะไม่อยากเจาะเสาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวัดตลับเมตรกันก่อนเฮ้ยวัดตลับเมตรทำไมวัดพื้นที่สิเคเดี๋ยวเราไปเริ่มวัดพื้นที่กันเลยนะครับก็มาพบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่อง
Okay. Okay.
Subscribe ช่อง OLEMISSU ด้วยนะครับ
Okay.
เป็นกำลังใจให้ในการทำช่องครับโอเคเดี๋ยวเราไปวัดพื้นที่กันเลยไปกันเลย
Figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want
โอเคครับก็วัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้วัดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้านเพื่อนนะครับก็เดี๋ยวซื้อเสร็จก็เดี๋ยวมาทำซื้อเสร็จต้องมารื้อพวกสายไฟอะไรออกให้ก่อน พอรื้อเสร็จก็ ลงมือทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน
Special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
โอเคมาถึงร้านวัสดุก่อสร้างแล้วนะครับร้านเพื่อนนะครับก็เดี๋ยวมาซื้อของกันดูซิว่ามันจะหมดไปค่าเท่าไหร่ผมตั้งไว้ 1,000 บาทโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของกันเลย
Make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
โอเคครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว ยังซื้อของไม่เสร็จนะ เดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ ซื้อของเสร็จแล้วครับ ใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงในการซื้อของ โอเค ไปกันต่อ